นี่คือหนังสือที่น่าสนใจที่สุดในช่วงนี้
จากเป็ดสู่เป็ดโปร รีวิว Life's Missing Manual คู่มือชีวิตที่ไม่มีใครเขียนให้ เราทุกคนเกิดมาโดยไม่มีคู่มือชีวิต และใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหามัน ผ่านคำแนะนำของคนอื่น สูตรลัด หรือแนวทางสำเร็จรูป แต่บางที ความลับอาจไม่ใช่การค้นหาคู่มือที่ขาดหาย แต่คือการเขียนมันขึ้นมาเอง นี่คือหัวใจของ Life's Missing Manual สองพันยี่สิบห้า ผลงานของแอดทอย กษิดิศ สตางค์มงคล แห่ง Datarockie หนังสือที่ไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จ แต่ชวนให้ตั้งคำถามใหม่ว่า เราจะใช้ชีวิตแบบไหนให้มีความหมายที่สุด ผ่าน สิบสอง ไอเดียทรงพลังที่ท้าทายให้คุณ หยุดวิ่งตามโลก แล้วสร้างเส้นทางของตัวเอง นี่คือ สี่ บทเรียนสำคัญที่นักธุรกิจและคนทำงานยุคใหม่ต้องอ่าน หนึ่ง. จากเป็ดสู่เป็ดโปร The Product ในโลกที่ยกย่องผู้เชี่ยวชาญ หนังสือเล่มนี้บอกให้เราเป็น Generalist ไม่ต้องเก่งที่สุด แค่เก่งขึ้นทุกวัน โดยใช้แนวคิด Skill Stacking ผสมทักษะหลายด้านให้เกิดคุณค่าใหม่ เพราะ Good บวก Good เท่ากับ Excellent นี่คือหัวใจของ Productize Yourself เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นผลงานที่มีเอกลักษณ์ สอง. ศัตรูที่แท้จริงคือ Ego ก่อนจะปกครองโลกต้องปกครองตัวเองให้ได้ก่อน แนวคิด Save Yourself จากมูซาชิเตือนว่า ไม่มีเทพเจ้าที่จะมาช่วยคุณได้ คนเดียวที่ช่วยคุณได้คือตัวคุณเอง อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตจึงไม่ใช่ใคร แต่คือตัวเราเอง สาม. อิสรภาพที่แท้จริงมาจากข้อจำกัด เรามักคิดว่า อิสระคือการทำอะไรก็ได้ แต่แนวคิด Freedom of Excellence บอกว่า อิสระเกิดจากการเลือกทำในสิ่งที่ควรทำด้วยกรอบคุณธรรมของ Stoicism ปัญญา ความกล้า ความยุติธรรม และวินัย สี่. เป้าหมายสูงสุดคือ eudaimonia ชีวิตที่ดีไม่ใช่การร่ำรวยที่สุด แต่คือการได้เติบโตเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และเครื่องมือสำคัญคือ self education การอ่านเขียนและลงมือทำเพื่อเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง Life Missing Manual เตือนเราว่า เวลาคือชีวิต และชีวิตคือสิ่งที่เราสร้างด้วยมือตัวเอง ไม่จำเป็นต้องหาคู่มือจากใคร เพราะทุกการลงมือของคุณก็คือการเขียนคู่มือชีวิตฉบับจริง และวันนี้คุณเริ่มเขียนคู่มือชีวิตของตัวเองหรือยัง